สวัสดีครับ ผมเบนซ์แปดแปดออโต้นะครับ วันนี้เราก็มีรถดีๆมานำเสนอเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ จะเป็นรถขนาดกลางนะครับ หรือจะเป็น Toyota Altis นะครับ คันนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับ ผลิตไม่กี่ร้อยคันนะครับผม คันนี้นะครับจะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport นะครับ ในส่วนของ Altis คันนี้นะครับ รถใหม่ป้ายแดงนี้อยู่ประมาณล้านต้นๆนะครับสำหรับ Toyota Altis ถือว่าเป็นจะเป็นตัวท็อปอีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ คือสำหรับ Altis คันนี้นะครับ รุ่นพิเศษนะครับจะเป็น อี เอส Sport นะครับ คันนี้จะได้เป็นสีขาวมุกนะครับ นี่นะครับ สีขาวมุกในส่วนของล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับสำหรับ Altis คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านนอกก่อนนะครับ ในส่วนของของ Altis นะครับ นี่นะครับ สีนะครับ สีจะเป็นขาวมุกนะครับ เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ ไฟหน้าในส่วนของไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ อ่า อันนี้ไฟต่ำไฟต่ำไฟสูงแยกกันนะครับสำหรับ Altis คันนี้นะครับ มีไฟ daylight มาให้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ มีไฟ daylight มาให้จากโรงงานนะครับ ในส่วนข้อแตกต่าง Altis อี เอส Sport นะครับ ก็จะมีชุดสเกิร์ตมาจากโรงงานรอบคันเลยนะครับ ในส่วนของสเกิร์ตนะครับ นี่นะครับสเกิร์ตหน้านะครับ สเกิร์ตหน้า อี เอส Sport นะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านข้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับผม ขนาดยางจะเป็น สองหนึ่งห้า สี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ นี่นะครับ เราเปลี่ยนยางให้ลูกค้าใหม่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องนะครับ ก็คือจะเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้จากโรงงานนะครับ มีสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะครับสำหรับ Altis หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport นะครับ คันนี้จะได้เป็นขาวมุกนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของอันนี้กันศาสตร์ กันศาสตร์ก็คือจะเป็นของแท้จากโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของกันศาสตร์นะครับ อันนี้จะเป็นของแท้จากโรงงาน นี่นะครับ มีสเกิร์ตรอบคันนะครับ รถของเรานะครับ เรารับประกันให้นะครับ คันนี้ไม่ชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ เลขไมล์เราก็รับให้รับประกันให้นะครับ นี่นะครับ ดูภายในนะครับสำหรับ อี เอส Sport ภายในจะเป็นสีดำนะครับ ก็คือดำทั้งคันเลยนะครับ ภายในดำนะครับ ในส่วนของกุญแจสำรองนะครับ ก็ครบนะครับ สามดอกนะครับ มาตรฐานรถออกป้ายแดงนะครับ จะมีมาให้สามดอกนะครับสำหรับกุญแจ เดี๋ยวนี่นะครับ ในส่วนของกระจกไฟฟ้านะครับ ก็มีครบนะครับ มี central lock อะไรมาให้จากโรงงานเรียบร้อยนะครับ ดูตะเข็บกาวนะครับ เดิมจากโรงงานเลยนะครับสำหรับ Toyota Altis อี เอส Sport เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของประตูหลังนะครับ ประตูหลังด้านขวานะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ อันนี้จะมีที่ล็อกเด็กมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ล็อกเด็กไม่เรียบร้อยดูตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอกประตูนะครับ ซอกประตูก็จะเดิมจากโรงงานนะครับ โอเค นี่นะครับ ในส่วนของล้อหลังนะครับ ล้อหลังก็จะเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ เนี่ยครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของด้านท้ายรถก่อนนะครับ สำหรับด้านท้ายรถนะครับ นี่นะครับสำหรับตัว จะเป็นตัวท็อปรุ่นพิเศษของเขานะครับ ไม่ว่าจะมีสปอยเลอร์หลังนะครับ สปอยเลอร์หลัง สเกิร์ตชายล่างนะครับ สเกิร์ตชายล่างจะมีเป็นเป็นเหมือนลาย Kevlar นะครับ นี่นะครับ อ่าสำหรับรุ่นเขานะครับจะเป็น อ่าเอา Corolla Altis นะครับ นี่นะครับ อี เอส Sport นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ จะเป็นเขียนเป็นรุ่น S นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ สำหรับรถของเรานะครับ เราก็เช่นเคยนะครับ รถของเราเราจะเน้นว่ารถเดิมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไมล์ค่อนข้างแท้นะครับ นี่นะครับ จุดหลักๆนะครับ ดูน็อตฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงท้ายยังไม่มีแกะเลยนะครับ ตะเข็บกาวนะครับ ตะเข็บกาวฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะเข็บตัวถังนะครับ ตะเข็บตัวถังก็เดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวานะครับ ก็เดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนด้านยางอะไหล่นะครับ ในส่วนด้านยางอะไหล่ สำหรับ Altis อี เอส Sport นะครับ คันนี้ ขนาดยางอะไหล่ยังเป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ รถของเราเรารับประกันให้เดิมนะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ รถคันนี้รับประกันเลขไมล์นะครับ ไม่มีติดแก๊ส มาก่อนนะครับสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport นะครับ นี่นะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ คันนี้ได้เป็นขาวมุกนะครับ สเกิร์ตรอบคันนี่นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ จะเป็นลายเฉพาะสำหรับ อี เอส Sport เท่านั้นนะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ในส่วนของประตู หลังซ้ายนะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่นะครับ ซอกประตูเดิม <coughs> มีสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเซิร์ตสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลัง ซ้ายและขวานะครับนี่นะครับ นี่ครับ สภาพรถถือว่าใหม่มากนะครับสำหรับคนที่มองหา Toyota Altis นะครับ ปกติ Altis เนี่ยจะมีเฉพาะขาวอย่างเดียวนะครับคันนี้จะได้ขาวมุกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาชมในส่วนความเดิมของรถก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น น็อต น็อตประตูนะครับประตูหลังซ้ายนะครับเดิมจากโรงงานนะครับ ดูแผ่นเพจได้นะครับ แผ่นเพจจะเป็นเดือนเมษายนนะครับปีสองพันสิบสี่นะครับคันนี้ นี่นะครับ ในส่วนของประตูหน้านะครับก็จะเน้นรถเรารถของเราก็จะเน้นเดิมเช่นเคยนะครับ ตะเข็บประตูหน้านะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ เสียงปิดประตูยังเพราะนะครับ ในส่วนกระจกมองข้างนะครับก็มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยกระจกมองข้างก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาชมในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาชมภายในห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับ Toyota Altis อี เอส Sport นะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกนะครับวิธีดูความเดิมของรถนะครับอ่าให้ลูกค้าสังเกตนะครับ อ่าอันดับแรกนะครับให้ดูตรงที่ฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงต้องมีโลโก้ Toyota นะครับ ประเด็นที่สองให้ดูน็อตหัวน็อตฝากระโปรงนะครับของเรายังไม่มีแกะเดิมจากโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับ อ่า แล้วก็ อันดับสามนะครับให้ดู ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ รถของเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับตะเข็บกาวเดิมสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่นะครับ แล้วประเด็นต่อมานะครับ สังเกตง่ายๆให้ดูคานหน้านะครับน็อตคานหน้าของเรายังไม่มีแกะเลยนะครับนี่นะครับน็อตคานหน้าเดิมจากโรงงานเลยนะครับ อ่า ต่อมาดูนะครับสำหรับ Toyota วิธีดูง่ายๆนะครับน้ำยาหล่อเย็นต้องเป็นสีชมพูนะครับ นี่นะครับ ในด้านความปลอดภัยนะครับอันนี้จะเป็น เอ บี เอส นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับเป็นระบบ Duo วี วี ที ไอ นะครับจะประมวลผลในการฉีดฉีดน้ำมันถือว่าค่อนข้างแม่นและค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับเครื่อง Duo นะครับ นี่นะครับห้องเครื่องเดิมสวยนะครับตะเข็บกาวเดิมเบ้าหัวโช้คเดิมจากโรงงานนะครับ รถเราเรารับประกันให้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับอ่าเดี๋ยวประเด็นต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของด้านภายในรถยนต์นะครับภายในห้องผู้โดยสารนะครับ เอ่อก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของเบาะฝั่งคนขับก่อนนะครับในส่วนของเบาะฝั่งคนขับสำหรับ Toyota Altis อี เอส Sport นะครับถือว่าเป็นเบาะหนังเดิมๆสเปคจากโรงงานเลยนะครับดูสภาพเบาะนี้ถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ สภาพเบาะนะครับ อ่าโอเค นี่นะครับสำหรับ Altis นะครับ Altis อี เอส Sport คันนี้นะครับในส่วนของเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลนะครับคันนี้ไมล์แท้นะครับประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ อันตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเสียงเครื่องค่อนข้างเงียบมากนะครับ นี่นะครับ ในส่วนสำหรับรุ่น อี เอส Sport พิเศษยังไงนะครับ ก็คือ ในส่วนของภายนอกนะครับจะมีล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ มีสเกิร์ตรอบคันสีนี่จะเป็นขาวมุกนะครับอันนี้ อ่าแล้วในส่วนของภายในรถนะครับสำหรับ อี เอส Sport นะครับ นี่นะครับ หน้าหน้ากากวิทยุนะครับจะเป็นลาย Kevlar นะครับ นี่นะครับ เป็นลาย Kevlar มาให้จากโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับแอร์จะเป็นระบบออโต้มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเสียงเครื่องถือว่าค่อนข้างเงียบมากนะครับสำหรับ Toyota Altis อี เอส Sport นะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับในด้าน ในด้านความปลอดภัยนะครับก็จะมี เอ บี เอส มาให้เดิมๆจากโรงงานนะครับ Airbag จะมีมาให้สองลูกนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันตรงเครื่องเสียงนะครับก็เราสามารถปรับได้นะครับ หรือเปิดปิดเครื่องเสียง ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับสำหรับ Toyota Altis อี เอส Sport นะครับ นี่นะครับ แล้วในส่วนตัวนี้อีกอย่างหนึ่งเพิ่มอำนวยความสะดวกขึ้นมาครับจะมี Paddle Shift นะครับ เราสามารถบวกลบเกียร์ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับนี่นะครับ Paddle Shift นะครับ โอเค ในส่วนของ ประตูฝั่งคนขับนะครับก็จะมีที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยนะครับหรือจะมีที่วางแก้วตรงคอนโซลกลางได้นะครับ กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะครับเดิมๆ standard จากโรงงานนะครับ ในส่วนของเลนกระจกนะครับเลนกระจกเราก็พับเราก็ปรับได้นะครับ ปรับขึ้นลงได้หมดนะครับกระจกไฟฟ้า ของเราใช้ได้หมดนะครับ นี่นะครับ กุญแจสำรองรีโมทครบสองดอกนะครับเป็นกุญแจธรรมดาให้หนึ่งดอกนะครับ ในส่วนของด้านบนเพดานนะครับก็จะมีไฟมาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนไฟนะครับมีที่บังแดดมาให้นะครับ โอเคถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ สำหรับคนที่มองหารถดีๆมีคุณภาพอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ภายในสีดำนะครับปกติ Altis นะครับจะเป็นภายในสี สีเบจเบจนะครับสีเบจนะครับภายในออกครีมครีมครับอันนี้จะเป็นภายในดำได้ อี เอส Sport นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นต่อมาเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของเบาะด้านหลัง ผมไม่ชมหมดนะครับภายในเป็นสีสีดำหมดเลยนะครับเจ้าของถือว่าดูแลค่อนข้างดีมากนะครับชุดพรมกระดุม เป็นชุดเต็มเลยนะครับ แทบไม่เปื้อนเลยนะครับดูจากเบาะหนังนะครับ แทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับ นี่นะครับสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport นะครับ ถือว่านั่งค่อนข้างสบายนะครับในส่วนของด้านความปลอดภัยนะครับ เบลก็จะมีมาให้อยู่สามจุดนะครับนี่นะครับเข็มขัดนิรภัยนะครับ นี่นะครับ เบลนะครับมีมาให้สามจุดเลยนะครับ อ่านี่นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่มองหา Toyota Altis นะครับหรือต้องการเป็นสีขาวมุกนะครับตอนนี้ที่เต็นท์เรามีให้เลือกอยู่สองคันนะครับ คันหนึ่งไมล์อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับแต่คันนี้ไมล์อยู่ที่แสนกิโลนะครับ รถของเรานะครับเรารับประกันเลขไมล์ให้นะครับสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport นะครับ ในส่วนในด้านความแตกต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสเกิร์ต รอบคันนะครับ ในส่วนของภายนอกนะครับจะได้เป็นสีขาวมุกนะครับสเกิร์ตรอบคันขาวมุกล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับแล้วข้อแตกต่างอย่างคือคันนี้จะได้เป็นภายในดำนะครับจากโรงงานนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี Duo วี วี ที ไอ นะครับ คันนี้นะครับเรารถใหม่ป้ายแดงขายอยู่ประมาณล้านต้นๆนะครับวันนี้เราขายแค่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สำหรับ Toyota Altis คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ วันนี้เรามีดอกเบี้ยโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับผ่อนสี่ปีนะครับดอกเบี้ย สองจุดแปดเก้า นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ หรือจะเลือกผ่อนที่หกปีนะครับผ่อนหกปีดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดแปดเก้า นะครับอันนี้คือเป็นดอกเบี้ยแคมเปญนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับค่างวดอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับอันนี้พูดถึงกรณีผ่อนหกปีนะครับ รถของเรานะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับรถของเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมในส่วนไมล์ก็ไมล์แท้นะครับประวัติเช็คศูนย์ได้เลยนะครับถ้าเกิดลูกค้าไม่สบายใจนะครับสำหรับรถของเรานะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถนะครับสามารถเข้ามาชมตัวจริงและทดลองขับได้นะครับณตอนนี้ Altis เรามีให้เลือกอยู่สองคันนะครับ ไมล์น้อยมากเลยนะครับ คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับเรานะครับเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะครับหรือลูกค้าที่สนใจนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการส่งรถให้ถึงบ้านท่านเลยนะครับ หรือลูกค้า ต้องการ ยื่นไฟแนนซ์นะครับเรามีลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเราก็มีไฟแนนซ์บริการเซ็นถึงบ้านท่านเลยนะครับ ในส่วนเรื่องรถนะครับเราก็บริการส่งให้ถึงบ้านท่านเช่นกันนะครับ ก่อนออกรถนะครับของเรานะครับเราถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องทุกคันนะครับ <coughs> ในส่วนการรับประกันนะครับเรารับประกันให้ ห้าพัน โลหรือสามเดือนนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับก่อนอื่นเบนซ์แปดแปดขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ